สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่อ้วน เว้าเบิ่ง สวัสดีค่ะ แม่อ้วน
สวัสดีค่ะ
คุณแม่อ้วน
แม่อ้วน
สวัสดีคุณตาต๋อย
ตาต๋อย
เอ๊ะ สวัสดีคุณตาคุณยายทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ตาคุณยายทุกท่าน
ที่ติดตามน้องอ๋อมแอ๋ม
ที่ติดตามน้องแอ๋ม
น้องอ๋อมแอ๋มคิดถึงทุกคนเลย
น้องอ๋อมแอ๋มคิดถึงทุกคนเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ ไหว้สวยๆ สิ ไหว้สวยๆ
สวัสดีค่ะ
เอากิน อีหล่ากินก่อน เพิ่งเลิกโรงเรียน หิวข้าว วันนี้ย่าพามากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใกล้ๆ บ้าน น้องอ๋อมแอ๋มกินก๋วยเตี๋ยวแห้งไม่เผ็ด
กันย่ามาเอาให้โลด ของเขาก็หลายกว่าของย่าพุ้นละ ย่าอยากให้หลาน
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ต้นมะเขือสิ
มะเขือคืน
มะเขือเป็นสีละ มีแต่ดอกไม้
ไปนี่
พุ่น ย่าเขียบถามอยู่
ได้เย็นละ เย็นละหก
อนุญาตแม่มาสิ
เนี่ย
ไปขออยู่
ไปนำป้าจ๋าบ่
ขึ้นรถไป ป้าสิพาไปบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย ว้าว นั่น
แม่เอิ้นแล้ว แม่เอิ้นแล้ว
โอ้ย กูบ่เห็นหรอก
นั่น นั่น